ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาเล่น HoN นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้เล่นมาเป็นปีละ ตั้งแต่เซิร์ฟหลักที่มันปิดไป นะครับ ก็อยู่ดีๆก็อยากโหลดมาเล่นนะครับ เพราะว่าแฟนผมเนี่ย เป็นคนโหลดและอยากมาเล่นด้วย แต่วันนี้ผมมาเล่นคนเดียวนะครับ ก็1ปีที่ไม่ได้เล่นมา แล้วก็ ผมก็ได้ลองเล่นไปนิดหน่อยครับ ประมาณสัก 20 กว่าตาได้ มันเป็นเหมือน HoN เซิร์ฟเถื่อนเนาะ เพราะว่าเราสามารถเล่นแล้วก็ได้ตัวทองแล้วก็ silver ตัวนี้ด้วยนะครับ ไม่ต้องเติมเลย ของทุกอย่างเนี่ยก็มีขายหมดเลยนะครับ ในร้านค้าฮีโร่นะครับมีหมดเลยนะครับ ซึ่งมันน่าจะเป็นของ global นะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาลองเล่นดูนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เล่นมา เป็นปีนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่น MIDWAR นะครับ วันนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะเล่นไปด้วย แล้วก็จะวิเคราะห์เกมไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเกมแรกเนี่ยจะหัวร้อนหรือเปล่า นะครับ เพราะ MIDWAR เนี่ยส่วนใหญ่จะเจอคนเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ แล้วก็ rank ที่ผมเปิดมาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,600 หน่อยๆนะครับ ก็ถือว่าไม่น้อยและก็ไม่เยอะมากนะครับ เกม HoN เนี่ยถ้าเล่น MIDWAR คนเดียวเนี่ยก็จะหัวร้อนเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเจอใครนะครับ อีก4คนของทีมเราเนี่ย แล้วก็ฮีโร่ที่เขาเลือกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเลือกตามใจฉันนะครับ ใครจะเล่น carry ก็จะเล่นนะครับ ใครจะเล่น support ก็จะเล่นก็จะมั่วหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเล่นไปเนี่ยก็ต้องรับตามสภาพไปนะครับ แล้วก็จะแบกทีมให้ได้มากที่สุด ส่วนฮีโร่ MIDWAR ที่ เป็นตัวที่ต้องแบนหลักๆเลยนะครับ ก็จะเป็นพวกแอคเคิร์ดแล้วก็เจอร์ไซนะครับผม แล้วก็ อาจจะเป็นพวกฟินหรืออาร์เทอรี่เดโวอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าหลักๆเลยนะครับ ก็จะเป็นแอคเคิร์ดกับเจอร์ไซนะครับ ต้องแบนเลย ถ้าหลุดมาเนี่ยโอกาสที่จะแพ้เนี่ยสูงมากครับ ถ้าทีมเราไม่เล่น เพราะมันเป็นฮีโร่ที่โกงมากๆครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นเป็น carry นะครับ แรงระยะไกลแล้วกันนะครับ เพราะว่า MIDWAR ถ้ายิงไกลก็จะได้เปรียบนะครับผม แล้ว Calamity เนี่ยเป็นตัวที่ทำ damage ใน MIDWAR ค่อนข้างดีครับ เพราะว่าskill 2เนี่ย เราไม่ต้องเข้าไปประชิดก็ได้ครับ เราสามารถปั่นระยะไกลได้เลยนะครับ ฮีโร่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสูสีนะครับ มีทั้งระยะไกลแล้วก็มี skill support ช่วยกันนะครับ ฝั่งนู้นก็จะมี stun มี skill damage ค่อนข้างแรง ในต้นเกมนะครับ ส่วนของเราเนี่ยก็จะมีวิสเลนะครับคอย stun ได้ แล้วก็มี Vindicator นะครับคอยใบให้นะครับผม แล้วก็จะมีแท้งแล้วก็ระยะประชิดอีกหนึ่งตัว แต่ระยะประชิดของเราเนี่ยค่อนข้างเสียเปรียบนะครับ item ที่ผมจะออกต้นเกมนะครับ ก็จะออกเซตนี้ตลอดเลยนะครับ รองเท้าแล้วก็เซต power supply นะครับ skill ที่จะอัพนะครับ อัพ2นำเลยนะครับ แล้วก็อัพ3ไว้1 skill 1เนี่ย ห้ามอัพเด็ดขาดนะครับ Calamity MIDWAR นะครับ อัพตอนหลังเลยนะครับ มันไม่จำเป็น skill ที่มีผลกับ Calamity หลักๆเลยนะครับ skill 2นะครับ แล้วก็ skill 3ก็อัพตามมานะครับ เพราะว่ามีผลกับ skill 2แล้วก็การตีธรรมดาด้วยนะครับ
The third corruption is inevitable. It is meant to be.
เดี๋ยววันนี้จะมาดูนะครับว่าเราจะเกิดหรือไม่นะครับ ผมก็จะปั่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับทำ damage ฟรีไปนะครับ
You will not stand in my way. Neither heaven nor hell will stop me. It is meant to be. This land will be left
ผมก็ต้องถอยละครับตอนนี้ เพราะ skill หมดแล้ว
Soul has forsaken me. I'm going to
บวกต่อนานๆเนี่ยไม่ดีนะครับ เมดเบนฟรีมาก
It is meant to be. I am still recharging. My soul has forsaken
เมดเบนไม่ตายด้วยนะครับช็อตนี้
Hell is nothing to fear. I'm going to get him. The power of hellfire courses within me. Somebody attack!
เราเสียไปก่อนก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรา ค่อยมาปรับใหม่กันนะครับ แล้ว skill ของเขาเนี่ยต้นเกมค่อนข้างแรงครับ เราต้อง save หน่อย
I will suffer in flames for love. Neither heaven nor hell will stop me. Jerusalem will be mine.
เมดเบนไม่โผล่นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาดักทางกลับบ้านหรือเปล่า ทางที่ดีเราก็อย่าเพิ่งกลับดีกว่าครับ
I'm going to get him.
โอเคน่าจะกลับได้ละ
Don't you see
แต่ตายกันนี้ไม่ดีเลยนะครับทีมผม โดนนำมาแล้วนะครับ6ตัว เดี๋ยว item ต่อไปที่ผมจะออกนะครับก็จะเป็น Ghost Marcher นะครับ เพราะว่าเพิ่ม damage ทางกายภาพได้ดีนะครับ แล้วก็วิ่งเร็วด้วย สังเกตนะครับเบดเบนก็จะออกเป็นของเลือดแล้วก็เป็นโล่ แล้วก็ เพื่อกันเวทนะครับ จะเน้นถึกนะครับ
Flames for love.
จะเน้นถึกเป็นหลักเลยนะครับ ถ้าเราเอา damage ไปรุมกับเมดเบนมากๆเนี่ย เราจะเสียเปรียบนะครับ
I'm going to get It is meant to be.
เนี่ยครับดูครับเมดเบนเนี่ยเลือดไม่ลดเลยครับ แล้วก็แถมมี heal จากอาร์ติเซียด้วยนะครับ
I will murder her.
ถือว่าเขาเล่นค่อนข้างฉลาดนะครับสำหรับเมดเบน ส่วนทีมผมเนี่ยตัวแท้งเนี่ยดันออกรองเท้าครับ ไม่มีโล่ไม่มีของกันอะไรเลยนะครับยืนไม่ได้แน่นอนครับ ผมจะเอาเน้น assist เป็นหลักแล้วกันนะครับ เพราะว่าจะเล่น safe นะครับ ถ้าเราไหลไป มากๆเนี่ยอาจจะโดน kill ได้นะครับ
Neither heaven nor
item เกมนี้นะครับก็ค่อนข้างยากนะครับที่จะออกนะครับ
I will suffer in flames for love.
เดี๋ยวผมจะออกเป็น
Nothing to fear.
สนับมือแล้วกันครับเร่ง damage ก่อนต้นเกมนะครับ ส่วนของกันเนี่ยเดี๋ยวจะออกตามทีหลังนะครับ เพราะว่ายังไงเราจะมีวิสเลกับวินดิเกเตอร์คอยตัด จังหวะอยู่แล้วครับ เราไม่ต้องรีบออกของกันก็ได้ครับช็อตนี้ เนี่ยครับ คือ skill ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ตอดเราได้เรื่อยๆครับ
Courses within me.
เสียเปรียบตรงนี้เลยครับ
I will suffer in flames for love. Jereziah will be mine.
เราสังเกตว่าเมดเบนนี่จะรอหลอยนะครับแต่ยังไม่เข้าเห็นไหมครับ ตีไม่เข้าเลยโคตรถึกนะครับ
Neither heaven nor
เราต้องตีเสาไปก่อนนะครับ
I am still recharging. Soul has forsaken me. I am still recharging. I am still recharging. Once I see your
โคตรถึกครับเมดเบน ด้วยความที่ว่า skill 3เนี่ยเขา มีเกาะกันเวทนะครับ
Forsaken me.
ลอกของเซตสายเลือดอย่างนี้ก็
Power of hellfire
ถึกมากครับ
within me.
ส่วนตัวแท้งเรายังเหมือนเดิมว่า item ไม่รู้จะออกอะไรนะครับ เงิน 1,400 แต่ไม่ซื้อของมันไม่ได้นะครับต้องซื้อนะครับ เพราะว่า MIDWAR เนี่ยตายมันไม่ได้เสียเงินนะครับเราไม่ต้องกักเงินไว้ มีเงินเท่าไหร่เราควรรีบออกของนะครับ ไปบวกอีกแล้วครับทีมเรา 3-5 ครับ เพื่อนอยู่บ้าน2คนยังมาไม่ถึงก็ไปบวกนะครับนี่แหละครับ MIDWAR เล่นไม่มีความเป็นทีมเลยนะครับ
Soul has forsaken me. Hell is nothing to fear. I'm going to get her. Neither heaven nor hell will stop me. I am still recharging. I am still recharging.
เนี่ยครับ skill ระยะไกลเอาโคตรเสียเปรียบครับทีมเรา
Power
ตัวแท้งผมก็ยังไม่ทำของนะครับดูครับ ผมจะยืนได้ยังไงครับผมถามหน่อย
Neither heaven nor hell will stop me.
เงิน 1,700 ครับไม่รู้จะซื้ออะไรนะครับตัวแท้ง
I will suffer in flames for love. The power
เล่นคนเดียวผมไม่เคยจะเจอทีมดีๆเลยครับผมบอกเลย ไปอีกแล้วครับดังเก้นก็รู้อยู่ว่า เมดเบนของนำขนาดนี้นะครับ เรายังโชคดีครับที่ทีมเขาตามมายังไม่ทัน
You will not stand in my way.
ดาว skill 1แล้วนะครับ
In flames for love.
Hell is nothing to fear. The third corruption is inevitable.
เมดเบนมาอีกแล้วครับ
It is meant to be. I am still recharging. I am still recharging. I'm going to get him. Soul has forsaken me.
แป๊บเดียวป้อมก็แตกไปแล้วนะครับ
Fire courses within.
ออกกันเวทครับ แล้วทำไมคุณไม่ซื้อมาตั้งแต่แรกครับกันเวทเคนผมถามหน่อย
I see Ophelia. I will murder her. I am still recharging.
คือถ้าเราซื้อมาอย่างน้อยเนี่ยมัน regen เลือดเราได้นะ ครับ
I am still recharging.
เราไม่จำเป็นจะต้องเก็บเงินแล้วซื้อทีเดียวนะ ผมบอกไว้ก่อน
Soul has forsaken me. I am still recharging.
ตายแน่นอนวิเลเมดเบนมาแล้วครับ
Heaven nor hell will stop me. It is meant to be. Neither heaven nor hell will stop me.
เดี๋ยว item ต่อไปผมจะออกเป็นดาบ burn แล้ว กันนะครับ
It is meant to be.
ถ้าจะออก damage
I'm going to
ล้วนๆเลยเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะยืนไม่ไหวนะครับเอาเป็นดาบ
Corruption is inevitable.
burn มาดีกว่านะครับ ก็จะทำ damage ได้ดีนะครับ
Hellfire courses within.
กับ skill 2 แล้วก็เราสามารถใช้ burn
Suffer in flames for love.
หรือ perk คู่ต่อสู้ให้วิ่งช้าได้ด้วยนะครับ
See Ophelia. I
หรือลบสถานะที่เราติดด้วยก็ได้นะครับ อย่างเช่นโดนเผานะครับ Pyro อย่างเงี้ยครับ ก็ลบได้
The power of hellfire courses within. I am still recharging. The third corruption is
ผมก็ต้องมานั่งหวาดเองด้วยนะครับ เพราะว่าทีมไม่หวาด
Neither heaven nor hell will stop me. Soul has forsaken me. I'm going to get Neither heaven nor hell will stop me.
ไม่ไหวครับ ต้องตีป้อมทิ้ง มานาไม่มีแล้ว
The third corruption is inevitable.
เมดเบนฝั่งฟรีเลยครับ ถ้าเพื่อนสังเกต
I'm going
รู้ทั้งรู้ว่าเขามี double damage นะครับ แต่ก็ยังฝืนบวกนะครับ
I will suffer in flames for love. Neither heaven nor hell will stop me. Oh, will stop me. I will suffer in flames for love. I am still recharging.
ไปอีกแล้วนะครับ ผมต้องตายแล้วช็อตนี้เมดมานะครับ
The third corruption is inevitable.
เสียเปรียบครับค่อนข้าง เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย skill เยอะครับ แล้วเมดเบนเนี่ยของเขายืนได้นะครับ ส่วนแท้งทีมผมเนี่ย ก็อย่างที่บอกนะครับยืนไม่ได้
Hell is nothing to fear.
ผมก็งงทีมนะครับ ก็เห็นอยู่ว่ามาสเตอร์อาร์มยืนอยู่ตรงนี้ ก็ยังไปตายได้ พอแท้งเนี่ยตายไป11แล้วครับ
I am still recharging. Soul has forsaken me.
เนี่ยครับ คือไปยืนให้เขาฆ่าจนตายทำไมผมก็ไม่เข้าใจนะครับ
Going to get him. I am still recharging. I am still recharging. Hell is nothing to fear. It is meant to be.
คือเคนเนี่ย ulti เนี่ยตอนนี้คือแทบไม่มีประโยชน์แล้วนะครับ เพราะว่าอาร์ติเซียเนี่ยเขามีพายุนะครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดเคน ulti ใส่ใครเมื่อไหร่เนี่ยอาร์ติเซียก็จะเป่าพายุ ก็สามารถช่วยเพื่อนได้นะครับ เบนเบนมาผมอีกแล้ว ผมทำอะไรไม่ได้นะครับช็อตนี้ ต้องปล่อยอย่างเดียวครับ ฝั่งของเขาเนี่ยตัวทอง2ตัวแล้วนะครับ ก็เล่นยากนะครับตามสภาพ โดนสตันรัวๆครับ หนีไม่ได้แน่นอน ของอย่างขาดครับ เอาไปเอาเมดเบนอีกแล้ว 2คน ทีม โอ้โห เนี่ยครับ อยู่ดีก็ไปเอาครับ งงมาก ไม่คุ้มนะครับ เอาเมดเบนตัวเดียวเพื่อนแรกตายไป3คนเนี่ย โอ้โหตันไม่โดนนะครับ ช็อตนี้ อ๋อ ทีม ตันไม่โดนเฉยเนี่ย เมดเบนมาแล้วครับ เรียบร้อย เอาไม่ลงครับ อาร์ติเซียคอยฮิวให้ คือถ้าทีมเราเล่น safe กว่านี้นะครับ ก็ยังมีโอกาสที่จะ พลิกสถานการณ์ได้
Hell is nothing to fear. Land will be left in desolation. I am still reaching.
ก็ผมคิดว่ายังพอไหวนะครับ แต่ว่าเคนเนี่ยเขาชอบดองเงินผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ดองไว้ทำไม
Roars within me. Hell is nothing to fear. Neither heaven nor hell will stop me. I will suffer in flames for love.
ตอนนี้เราก็ได้ดับเปิดเวอร์3แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราเล่น safe ๆกันไปนะครับ
Hell is nothing to fear. Jeraziah will be mine.
เมดเบน double อีกแล้วนะครับ สังเกตนะครับ ทีมผมไปบวกอีกแล้ว อะไรที่บวกแล้วเสียเปรียบเนี่ย ชอบไปบวกกันนะครับ ทีมผม ต้องเอาเมดเบนก่อนนะครับ โอเค ที่เหลือไม่น่ายากแล้วครับทีนี้
Dragon fire and ruin.
เบนมาอีกแล้วครับ ผมต้องกลับละ หนีไม่ได้นะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะต้องออกของไว้หนีแล้วนะครับ
Within me.
ถ้า BKB เนี่ยผมว่าน่าจะไม่ค่อย work นะครับ เดี๋ยวผมขอ item เอาตัวรอดอีกชิ้นหนึ่งก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะออก BKB
Hell is nothing to fear. Soul has forsaken me. Neither heaven
อย่างน้อยเอา Wind Walk มาเนี่ยก็
I see your
สามารถไล่ฆ่าได้ด้วยนะครับ
murder her.
เมื่อเราอัพเป็นเกจูโร่แล้ว
I will suffer in flames for love. The power of Jerusalem roars within me. I am still recharging.
ทีมไม่มาเอาเมดเบนนะครับ
Neither heaven
ไม่ทันแล้วครับตอนนี้
will stop me. Hell is nothing to fear. I am still recharging. I am still recharging.
ต้องเคลียร์คีปไปก่อนนะครับไม่งั้นป้อมแตก
I see a failure. I will murder her.
ตาย17ตาย18แล้วครับเคน ตายเยอะไปไหนครับ
Neither heaven nor hell will stop me.
เบนเอาผมแล้วครับแต่ผมน่าจะหนีได้ นะครับเขาตามไม่ทันแน่นอน
I will suffer
มี ulti
for love.
ผมคิดว่าเขาไม่มี ulti นะครับผมก็เลยหันกลับมาสู้ ถ้าเมื่อกี้เขาไม่มี ulti นะผมหันกลับมาสู้เนี่ยน่าจะ สู้ได้นะครับ
I am still recharging. Hell is nothing to fear.
เดี๋ยวผมก็จะช่วยวาดแล้วกันนะครับ
Still recharging.
จริงๆหวาดฟ้าต้องหนักกว่านี้นะครับเพราะว่ามีวอร์เดนนะครับ
The power of hellfire.
แต่ทีมไม่ออกผมก็ต้องออกเอง
It is meant to be. I'm going to get him. I am still recharging. Hell is nothing to fear.
ไปบวกอีกแล้วครับเพื่อนอยู่อย่างไกลครับ เสาครับเสา
It is meant to be.
ไม่รอดแล้วครับ
ตายแอดแลดสองเลย ปีนเข้ามันเลยสู้สิบ่ยอมเสยจัดไปเลยสาม
มาสเตอร์อาร์มน่าจะไปเก็บของแล้วครับช็อตนี้ก็เดี๋ยวผมจะ ลองกดเห็ดไปแล้วนะครับ ของน่าจะไม่ทันแล้วครับตอนนี้
It is meant to be.
อ๋ออ้อมขวามาตัวหนึ่งครับมาสเตอร์อาร์มน่าจะมาแล้วครับ เอาป้อมแทนดีกว่าครับถ้าไปคลองเนี่ยไม่น่าจะมีประโยชน์เมเบนมาแล้วครับ ได้อยู่นะครับช็อตนี้ แต่มาสเตอร์อาร์มนะครับยังเหลือไม่น่าไหวครับ ไม่รอดแล้วครับผม เคนเนี่ยตายเยอะไปหน่อยนะครับแล้วเขาทำของมั่วๆนะครับไม่รู้จะออกดาบแดงมาทำไมไม่มีประโยชน์นะครับสำหรับเคนนะ แล้วยิ่งสถานการณ์ที่มัน เราเล่นตามเขาเนี่ยไม่ควรออกนะครับดาบแดง ควรออกของเลือดหรือไม่ก็ เป็นของที่ช่วย ทีมที่ได้ดีกว่านี้นะครับอย่างเช่นฟอร์ดบูฟเงี้ยครับ
Suffer in flames for love. Still recharging.
โอ้โหมีหวัดฟ้าด้วยนะครับ อ๋อมีอายผมลืมดูนะครับ
กูสิบ่ยอมเสยจัดไปเลยสาม
เรียบร้อยนะครับ
The power of hellfire courses within me.
มึงขึ้นมาโพดมาเหลือแท้โอ้ยแต่จีออนปานี่ไปขี้ข้อกันมาโลด
สู้ยากนะครับมีวินโบเนี่ยมาสเตอร์อาร์มยังไงก็ไม่ไหวครับของนำขนาดนี้ ก็ ยอมแพ้ไปนะครับ ก็อย่างนี้ครับ MIDWAR เวลาเราเล่นเราก็ตามสภาพนะครับ เราไม่รู้ว่าจะเจออีก4คนเนี่ยมาเล่นยังไงนะครับ แล้วก็ออกของก็มั่วๆนะครับ ก็ แนะนำว่าให้ชวนเพื่อนมาเล่นกันเยอะๆนะครับ แต่คลิปต่อไปเนี่ยผมก็อาจจะลง HoN อีกนะครับ เพราะว่าช่วงเนี้ย SCUM ผมก็จะพักก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมี SCUM เดี๋ยวจะมีช็อตดีๆ เดี๋ยวก็จะเอามาลงนะครับ ตอนนี้ SCUM ก็ยังก่อยๆอยู่นะครับ เซิร์ฟก็ lag ด้วยนะครับ เลยยังไม่ได้ลงนะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ